สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เมื่อผมได้มีโอกาสไปที่มโนรมจังหวัดชัยนาทนะครับ ทำให้ผมได้ไปที่โรงพยาบาลมโนรมเป็นครั้งแรก แต่ตอนนี้นะครับ เปลี่ยนจากโรงพยาบาลเป็นคลินิกคริสเตียนแล้ว ได้เห็นตึกที่ใหญ่โตกว่าที่ที่ผมเติบโตมาหลายเท่านะครับ จึงทำให้ผมกลับมาเปิดอ่านพระธรรมปัญญาจารย์ ได้พบกับความจริงของชีวิตผ่านพระธรรมเล่มนี้ว่าไม่มีอะไรใหม่ภายใต้ฟ้า พวกเรายังคงสาละวนกับงานที่สุดท้ายอาจจะเหลือเพียงความทรงจำนะครับ แน่นอนระหว่างทางที่เดินมา โรงพยาบาลแห่งนี้ได้รับใช้พระเจ้าในหน้าที่ที่พระเจ้ามอบหมายให้ คือนำผู้คนมาถึงความรอด และที่นี่ได้สร้างให้เกิดผู้รับใช้พระเจ้ามากมายนะครับ พี่น้องครับ ในพระธรรมฉบับนี้พูดถึงสติปัญญาและการอยู่กับสิ่งที่มีโดยการพึ่งพาอาศัยอยู่ในพระเจ้านะครับ พระธรรมปัญญาจารย์บทที่สอง ข้อ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก สำหรับมนุษย์นั้นไม่มีอะไรดีไปกว่ากินและดื่ม กับชื่นชมผลจากการตรากตรำของเขา นี่แหละข้าพเจ้าเห็นด้วยว่าเป็นมาจากพระหัตถ์ของพระเจ้า ด้วยถ้าไม่อาศัยพระองค์แล้วใครจะกินได้เล่า หรือใครจะชื่นบานได้ เพราะว่าพระเจ้าประทานสติปัญญา ความรู้และความยินดีให้แก่คนที่พระองค์พอพระทัย แต่ส่วนคนบาปพระองค์ประทานภารกิจที่ต้องเก็บเกี่ยวและสะสมเพื่อให้แก่คนที่พระเจ้าพอพระทัย นี่ก็อนิจจังด้วย คือกินลมกินแล้ง พี่น้องครับ ทุกอย่างที่เราเป็นที่เรามีนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าอวยพระพรนำมาให้เรานะครับ ที่เรายังกินได้ นอนหลับ มีความสุขนั้น เพราะพระยาเวห์ พระองค์ทรงประทานทุกสิ่งแก่คนที่พระองค์พอพระทัยนะครับ แต่สำหรับคนที่ฝ่าฝืน สุดท้ายทุกสิ่งจะไม่พบอะไรเลย ขอพระเจ้าเมตตาพวกเรานะครับ ที่เราจะรู้ว่าทุกอย่างอยู่ในพระเจ้า ให้เราเริ่มต้นที่พระองค์นะครับ ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบห้าข้อห้า เราเป็นเถาองุ่น พวกท่านเป็นแขนง คนที่ติดสนิทอยู่กับเรา และเราติดสนิทอยู่กับเขา คนนั้นจะเกิดผลมาก เพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้ว พวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย พี่น้องครับ อย่าทำอะไรโดยพึ่งพาเพียงความสามารถของตัวเองนะครับ แต่ให้เราที่จะพึ่งพาพระเยซู และติดสนิทอยู่ในพระองค์ ทำแบบนั้นเราจะเกิดผลมาก หากเราไม่อยู่ในพระองค์แล้ว ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ สุดท้ายสิ่งที่ทำจะกินลมกินแล้งนะครับ พี่น้องครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์เป็นผู้กำหนดทุกอย่าง พระองค์เจ้าค่ะพระองค์ทรงยิ่งใหญ่และพระองค์ทรงมีอิทธิฤทธิ์ ไม่มีพระอื่นใดที่เทียบเทียมกับพระองค์ เราจึงไว้วางใจในพระองค์เราจึงนมัสการพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเมตตาและทรงรักเราเสมอ พระองค์เจ้าค่ะขอทรงโปรดเมตตาที่หลายครั้งที่เรามีสติปัญญานั่นก็ทำให้เราทุกข์ใจ ขอพระเจ้าเมตตาที่จะเรียนรู้ว่าไม่มีอะไรใหม่ภายใต้ดวงอาทิตย์ไม่มีอะไรใหม่สำหรับพระองค์ นอกจากพระองค์จะประทานสติปัญญาและความเข้าใจ ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะเป็นคนที่พระเจ้าโปรดปรานและพอพระทัยที่จะประทานสติปัญญาประทานความเข้าใจประทานความสามารถต่างๆให้กับเรา เราจะนำสิ่งเหล่านั้นมาปฏิบัติรับใช้พระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาที่จะไม่ปกกับการกินลมกินแล้งขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะอยู่ในพระองค์ เพราะถ้าเราแยกขาดจากพระองค์แล้วเราจะทำอะไรไม่ได้เลย ขอพระเจ้าเมตตาเราด้วยพระเจ้าค่ะที่ทำให้เราอยู่ในพระองค์และสามารถที่เดินหน้าทุกอย่างไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ ขอความเมตตาของพระองค์กับพวกเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ